ครับสวัสดีครับผมช่างกบลั่นทุ่ง เจ้าเดิมครับเดี๋ยววันนี้แปดสาม แหมกับวายุดำมาท้องสนามหลวงสักหน่อยครับโอ้โหนานแล้วครับไม่ได้มา เออยามค่ำคืนนี่ก็สวยดีเหมือนกันนี่ท้องสนามหลวงเนี่ย นะ โอเคเลย ต้องออกมาเที่ยวสักหน่อย รถน้อยๆรถเยอะๆไม่ออกมาไม่ดีครับ รถสำหรับพวกแต่งๆพวกวางเครื่องออกมาวิ่ง มารถติดๆร้อนเปล่าๆ ใช่ไหมครับท่านวายุ <laughs> เดี๋ยวจะขี่วนแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนู้นโอไฮโอน แล้วก็จะวนไปหน้าลานพระรูปดูสักหน่อย นะครับ สวยดีครับ รถไม่ติดอะวิ่งเล่นได้ เดี๋ยวนี้ก็ถ้า วันปกติหรือธรรมดาทั่วไปก็จะมาวิ่งเล่นอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับรถแม่งเยอะ โอเค